จารุวัฒน์บุญมีครับ เป็น Linux Freelance Instructor ครับ
ผมปรีชาแพงทรัพย์นะครับทำงานเป็น Cisco Certified Instructor ศูนย์อบรม เท็น เอ็กซ์ นะครับ
ผมเอกชัยสุวรรณลัยนะครับ จากมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ
ผมแบงค์สันติวสุธานะครับ Technical Account Manager จากบริษัท CyberSafe
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนากร อุ้ยพานิชนะครับ เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
อยากเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งว่าในฝั่งของ CompTIA เนี่ยหลักสูตร ซี ที ที Plus เนี่ยเขามีหลักการในการเรียนรู้การเป็นวิทยากรการเป็นผู้ฝึกสอนเนี่ยยังไงบ้าง
มาเพื่อเพื่อที่จะได้เรียนรู้ว่าเทคนิคนะครับวิธีการการสอนตามวิธีการของ ซี ที ที Plus เนี่ยมันน่าจะมีความไม่เหมือนมีความต่างกับการเป็น Instructor อยู่ก็จะได้เอาไปนำไปใช้ในการพัฒนาการสอนที่เป็นอยู่ปัจจุบันครับ
เราเหมือนรู้ตัวเองว่าเราเนี่ยยังขาดบางอย่างก็เลยไปค้นหาก็มีคอร์สนี้คือ ซี ซี Plus แล้วก็ดูหลักสูตรแล้วเนี่ยเราเห็นว่าเอ้ยมันมีเรื่องของแนวทาง แล้วก็วิธีการในการสอนว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง
สำหรับผมนะครับ ว้าวครับ ก็คือได้เห็นทักษะแตกต่างจากที่เคยเป็น Technical Instructor ที่ทำมาคือก็ได้แต่พ่นเทคนิคออกไป แต่ว่าเห็นวิธีการของอาจารย์ก็ว้าวครับ รู้สึกว่ามีเทคนิคใหม่ๆที่มีประโยชน์แล้วก็นำไปปรับใช้ได้ดีมากเลยครับ
ก็รูปแบบการสอนของเขานี่ก็ทุก step นี่เรียกว่าต้องติดตามแล้วก็ดูไม่กระพริบเลยครับ
พอมาเรียนในคอร์สคลาสนี้นะครับอาจารย์ชาวก็ช่วยเราในการที่จะดูว่าผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยมีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างในการที่จะเป็น instructor แล้วก็พยายามที่ทำความเข้าใจผู้เรียนทุกๆคนว่าจะต้องมีการวางลักษณะท่าทางบุคลิกยังไงที่จะเป็นเทรนเนอร์ที่ดี สุดท้ายก็คือให้คำปรึกษาตลอดระยะเวลาในการเรียน สาม วันนี้
ภาพรวมถือว่าดีหมดครับ แต่ว่าบางเรื่องที่ผมอาจจะไม่เคยสังเกตมาก่อนเนี่ยก็ก็ได้เห็นมากขึ้นเหมือนกัน อย่างเช่นการตั้งคำถาม การให้แนวทางของผู้เรียนในการถามตอบระหว่างกันอย่างนี้นะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นรูปแบบที่ดีเหมือนกัน
ก็คือมัน peak ทุกหัวข้อที่เราเรียน แล้วก็ในส่วนของ topic ที่เราเรียนต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เป็น topic ที่เราต้อง fix ตายตัวว่าต้องคุณต้องเรียนหนึ่งสองสามสี่ห้านะมันสามารถ flexible คุณ adapt เอาตรงนี้มารวมกับตรงนี้ได้ ขอให้ทุกอย่างมันครบถ้วนสมบูรณ์
ประทับใจตรงได้เทคนิคในการตั้งคำถาม การโยนคำถาม หรือว่าการทิ้งประเด็นคำถามเอาไว้ เพื่อให้ผู้เรียนได้คิด อันนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าประทับใจ
ขอแนะนำเพื่อนๆนะครับ คอร์สนี้ก็ถือว่าเป็นคอร์สที่มีความน่าสนใจเป็นพิเศษครับ อยากจะแนะนำคอร์สนี้ให้กับทุกคนนะครับ ก็ลองมาเรียนดูก่อนได้ครับ อันนี้ครับรับรองไม่ผิดหวังครับ
ถ้าเกิดว่าคนที่มาเรียนถามว่าต้องเตรียมตัวอะไรไหมผมพูดได้เลยว่าอาจจะไม่ต้องเตรียม เพราะว่าที่นี่ เขาเตรียมไว้ให้คุณแล้วนะครับ
แนะนำเป็นอย่างยิ่งเช่นกันนะครับ เพราะถือว่าอาจารย์ชาวเนี่ยมี soft skill ที่ดีมากเลยครับ ในการที่จะ control ผู้เรียนที่ใจเป็น instructor รวมไปถึงการถ่ายทอดเนื้อหาต่างๆ ลูกเล่นต่างๆ อย่างเงี้ยแนะนำจริงๆนะครับว่าใครที่มีความรู้อยู่แล้ว แล้วอยากจะฝึกฝนเรื่องการถ่ายทอดเนี่ยก็อยากให้ลองมาดูคลาสนี้กันครับ
ซี ที ที Plus เหมาะมากสำหรับคนที่จะเป็น Instructor ที่ดีนะครับ แล้วก็อาจารย์ชาวเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆครับ แนะนำได้เรื่องวิธีการ Control Class เรื่องวิธีการ Deliver Class ดีครับ
ในส่วนของผมนะครับคือคอร์สตัว ซี ซี ที Plus เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะสำหรับ instructor คนอย่างเดียว คนที่ต้องเป็น presenter เป็น เอ็ม ซี หรือว่าคนที่ต้องไปพูดในที่สาธารณะเป็น Public ต่างๆเนี่ยสามารถมา take คอร์สนี้ได้ มีความรู้มีเรื่องของ trick เทคนิคต่างๆ จากอาจารย์ชาว ซึ่งอาจารย์ชาวมีประสบการณ์ experience มามากกว่า สิบ ปีในการสอนคอร์สนี้ก็เขาจะถ่ายทอด experience ต่างๆเนี่ยมาเป็น trick ต่างๆ ให้เรานำไปปรับปรุงนำไปประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็ในส่วนของ EASTGATE TECH ครับ นอกจากที่เราเรียนในคอร์สเนี่ยเราก็จะมีระบบออนไลน์ แอล เอ็ม เอส ที่เราสามารถไปเรียนย้อนหลังได้ ในกรณีที่เรายัง miss something หรือว่าเราลืมหรือว่าจำไม่ได้ ก็สามารถไปย้อนหลังได้ครับผม EASTGATE TECH ก็ไม่ได้มีแค่ ซี ที Plus ที่จริงก็จะมีหลาย ๆ คอร์สที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น CompTIA หรือว่าคอร์สอื่น ๆ นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ